ปลาหลาดแบบบ้านเฮาก็เอิ้นปลากระทิงนะครับ สมัยก่อนเพิ่นเอิ้นปลากระทิง ก็ลักษณะสีสันเขาคล้ายๆ งูเหลือมล่ะ เป็นลายเป็นป่องๆ ก็เอามาจากแม่น้ำ
พี่เอามาจากแม่น้ำ
ครับ
คือเฮาไปเอามาจากแหล่งธรรมชาติ
ครับ แหล่งธรรมชาติ
แล้วก็มาเลี้ยง
ครับ มันเป็นสัตว์ขี้อาย คันบ่มืดก็บ่กล้าออก ออกจากกระเบื้อง ซั่วสิออกได้ว่าซั่น โอ้ย ต้องหิวคักๆ จั่งออก
เฮาต้องมีกระเบื้องให้เขาส้นนำมันเถาะ
ครับ บางเทื่อก็เฮาก็ตัดท่อ PVC มามัดปมท่อน เขาก็สิขึ้นไปอยู่ในฮูนั่นแหละ คันท่อใหญ่เขาก็บ่อยู่ ท่ออาจสิตัวหนึ่งอาจจะสองตัวสามตัวจั่งซี้เขามักหมุนกันแบบนั้น
ครับ
คือจั่ง
แหย่กันอยู่หั่นเถาะ
ครับ มักแหย่
คือหน่อไม้นี่แหย่กันเลยหั่นเถาะ
<laughs> ม่วนอุ้มลุ่มอุ้มลุ่มอยู่เพราะปานนั้นล่ะ จั่งเจ้าเห็นล่ะ
โอ้ เป็นจั่งใดมาจั่งใดครับ คือได้มีแนวคิดตัวนี้พี่
มันใฝ่ฝันอยากเลี้ยงมาโดนแล้ว ไปติดต่อขอซื้อเพิ่น จองคิวกะโดน 3 ปีก็บ่ได้จักเทื่อ
ครับ
ผมก็เลยตัดสินใจว่าลองหาแถวบ้านมึงก่อน หว่าง 2-3 ปีขึ้นหลัง น้ำหลากน้ำมา ผมไปเห็นโดยบังเอิญเพิ่นกำลังจับปลากัน
ครับ
มันก็เลยได้จังหวะจากคนพอดีเลย ผมเป็นที่มาของการเริ่มสะสมพันธุ์มาเรื่อยครับ แล้วก็เฝ้าสังเกตว่าเขากินแบบใด เขามักแบบใด เขากินอาหารแบบใด ปลาหลดกินแบบใด ปลากระทิงกินแบบใด เฮาต้องเลี้ยงเขาแบบใด เวลาผสมพันธุ์เฮ็ดจั่งใดจั่งซี้ เฮาก็ต้องศึกษาไปทีละช็อตละช็อต
เลี้ยงยากบ่พี่ปลากระทิงนี่
ปลากระทิงง่ายกว่าปลาหลดครับ
ง่ายกว่าอีก
ครับ
เป็นจั่งใดคือว่าง่ายกว่าครับพี่
อาหารการกินเขาบ่เรื่องมาก
โอ้ ครับ
กุ้งแล้วก็แล้ว
กุ้งแล้วก็แล้ว